เอาดิ เอาดิเอาดิ
หลังมีรอยไหม
ผมมีครับ ไม่มีครับไม่มีครับ เอาดิเอาดิ เอาดิ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ เอาฐานทัพออกจากหลัก มัดที่ตกมานะครับ ก็ถือว่าเป็น วัน ที่ ดีอีกวันหนึ่งครับที่ช้างได้ออกมาผ่อนคลายครับ ได้ แบบว่าสบายเนื้อสบายตัวนะครับได้ผ่อนคลายได้ถูตัวอะไรกับต้นไม้ครับ
อือฮึ
แล้วก็ตอนแรกๆ ก็ ฐานทัพก็หายตกมันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ก็เข้าใกล้ได้ตั้งแต่หายตกมัน วันแรกแล้วครับแต่เซโคก็ บอกว่าใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อนอะไรแบบนี้ครับก็เลย รอวันนี้ก็ถือเป็นวันที่มีโอกาสดีครับที่ได้เอาฐานทัพออกจากหลัก ได้เอามันเดินเล่นออกกำลังกายอะไรแบบนี้เลยครับ
งั้นเซโคถามหน่อยตอนเข้าใกล้ตัวฐานทัพเมื่อกี้นี้แล้วก็พาเดินพาย้ายแล้วก็ตรวจ ระยะใกล้เนาะดูหน้าดูตาดูฝ่าเท้าอะไรเงี้ยเจออะไรผิดปกติไหมเช่นแบบมีบาดแผลหรือว่า มีตรงไหนที่แบบ
ไม่มีครับ
ติดเชื้อโรคเชื้อราอะไรไหม
ไม่มีครับ
ก็ไม่มีนะครับไม่มีเป็นอะไรครับแต่ก็ มีอยู่ที่ เป็นว่าอยู่แต่ว่าเพราะว่าตกมันปุ๊บเราเข้าใกล้ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็เราก็ไม่ได้ไปอาบน้ำให้เขาด้วยครับก็มีขี้คายอะไรแบบนี้ครับ
อืม อือฮึซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของ ช้าง อยู่แล้วครับ
แล้วก็แสดงว่าหลังจากนี้ก็เกือบ น่าจะได้ทุกวันไหมที่เราจะพาเขาเดินพาอาบน้ำพาถูตัวใช้ชีวิตปกติเนาะ
ครับน่าจะได้ทุกวันครับหลังจากนี้จะพาเดินออก กำลังกายแล้วก็อาบน้ำถูตัวอะไรแบบนี้ครับ
อ๋องั้น ช่วยฝาก ข้อความถึง แม่ๆหรือว่าทุกคนที่ห่วงฐานทัพนะครับว่า น่าจะสบายใจได้เนาะ
ครับก็ฝากถึง แม่ๆพี่ๆน้องๆ FC ของฐานทัพ ทุกท่านทุกคนนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมจะดูแลฐานทัพ อย่างดีครับ
โอเค
ครับ
ดีมากดีมากดีใจด้วยช้างออกจากหลักแล้วไม่เครียด เออปล่อยให้ผ่อนคลายหน่อย อืม ถ้าจะดีใจนะได้ออก